เชื่อไหมปีก่อนนี่แม่ถูกจนเจ้ามือไม่รับสี่ห้าเจ้าเลย
โอ้โหถูกจนเจ้ามือไม่รับ
ใช่แม่ถูกทุกงวดเลยจนแม่เนี่ยแม่ไม่ทำอะไรแม่เหมารถตู้ไว้ไว้ไปไหว้พระอย่างเดียว
อ๋อครับผมแม่ครับ
ทั้งปีเลยค่ะ
ครับผมแม่ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่สิบหกครับผมสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับ มื้อนี้ครับ จะโทรหา แม่ ชลบุรีครับผมเนาะหรือว่าเจเล็กครับผม เพิ่นให้เบอร์ผมมาครับผมเนาะตั้งแต่เพิ่นมาเปิดดวงกับปูสี่ศูนย์ครับผม แม่เพิ่นว่าครับผม เพิ่นเคยถูกสามตัวตรงมาหลายงวดครับผมเนาะ งวดละเป็นล้านครับผม จะโทรหาแม่ครับผมเนาะว่าเป็นการเสียเวลาครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมโทรหาแม่ชลบุรีครับผมหรือว่าเจเล็กครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเจเล็กครับผม โทรเลยครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า
ทำอะไรอยู่ครับผมแม่ครับ
อ๋อพอดีทานข้าวเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมแม่ครับ ได้ยินข่าวแม่แม่พูดให้ฟังว่าแม่แม่ถูกมาเลขสามตัวงวดละเป็นล้านแม่ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อวันนั้นเห็นแม่มาเปิดดวงกับวัดปู่สี่ศูนย์พอดีขอเบอร์โทรแม่ไว้
พอ พอดีงวดนั้นน่ะไอ้หลักหลักของแม่มันมาตรงๆเลยไงห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าครับผมแม่
ใช่แต่ทีนี้เอ่องวดนี้พอขึ้นปีใหม่มา มันมีเป็นเป็นสี่หนึ่งแม่ก็ซื้อสี่หนึ่งแต่ทีนี้มันอ่าหลักมันเป็นสี่ เจ็ดหนึ่งแต่แม่ก็เขียนไว้บนว่าเจ็ดแต่มันเป็นหนึ่งอยู่ตลอด
อ๋อครับผมแม่
มันก็ออก สี่หนึ่งหนึ่งจริงๆด้วยแต่ก็เลยซื้อแต่สี่หนึ่ง
แล้วแม่ครับผมแม่ถูกสามตัวบ่อยไหมครับผม
ถูกสามตัวก็ไม่ไม่ไม่บ่อยเท่าสองตัวหรอกสามตัวมันก็เล่นยากนะแต่มันก็ค่ะถ้าโดนมันก็จะโดนแบบ
ใช่ใช่
เต็มเต็มก็มีถูกโต๊ดมั่งเพราะเราจริงๆแล้วแม่เป็นคนที่ซื้อที่แม่ส่งไปให้นะคือจริงๆหลักหลักหวยไอ้เลขล่างแม่น่ะ
ครับผม
ถ้าซื้อเต็มเต็มชุดแล้วตัวที่แม่กลับให้นะคือตัวกลับแต่ถ้าแม่ไม่เขียนกลับไปคือไม่ต้องกลับ
อ๋อครับผมแม่ครับ
ค่ะใช่ไม่ต้องกลับแล้วมันก็จะมันก็จะออกตามนั้นแหละแต่บางครั้งน่ะแม่ซื้อเยอะแม่ก็ประหยัดเงินไง
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้แม่ก็ที่แม่ดูดูคุณพหัสที่ว่าอ่าอาจารย์เหมือนอาจารย์ปู่สามแปดปู่สี่ศูนย์เราอะไรเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
ค่ะก็เลยเอามาดูว่าแล้วก็หวยวิ่งว่ามันตรงหลักไหนของแม่ที่เต็มเต็มอย่างเงี้ย
ครับผมแม่ครับ
ค่ะแล้วแม่ก็มาตัดเล่นตัวนั้นน่ะเยอะ
ครับผมแม่ครับ
อ่ะอย่างเหมือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่อย่างเงี้ย
แล้วแม่ครับ อ๋อครับผมแล้วแม่ครับผมแม่ถูกเป็นล้านนี้แม่ถูกกี่งวดมาแล้วครับผมถูกกี่งวดมาครับ
ถูก ถูกติดต่อกันมาสามงวดแล้วค่ะ
สามงวดใช่ไหมครับผมอ๋อ
น่าจะงวดนี้งวดที่สี่
<laughs> ขอให้ถูกนะครับผมขอให้ถูกครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ตื่นเต้นกับคุณพหัส
ไม่ตื่นเต้นหรอก
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแม่ครับ
จ้ะทีนี้ก็เลยดูมาตลอดแล้วก็ดูดูของตัวเองเข้าไปด้วย
อ๋อ ครับผมแม่
อ่ะ
อืม
แต่แต่หวยคุณประหัสงวดเนี้ยงวดนี้ที่ว่าศูนย์สี่เก้าเนี่ย
ครับผม
มันมันก็ใกล้เคียงกับกับ กับตัวที่แม่ว่าจะเล่นไว้สักนิดนึงอยู่นะ
ศูนย์เก้าสี่แม่เลขความฝันผมเมื่อวานนี้ผมลงคลิปไป
เออ ศูนย์เก้าสี่
ใช่เลข
มันต้องกลับด้วยแล้วเราไม่ต้องโต๊ดไง
เก้าสี่อันละแม่เก้าสี่ครับผมอันแล้วนะที่บ้าน
ค่ะ
จ่ายครึ่งแล้วครับผมเก้าสี่
ใช่ไหมที่นี่ยัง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 ไม่นี่ค่ะยังไม่
ครับผมเห็นเจ้ามือส่งมาให้ดูครับผมเมื่อคืนนี้ก็อันแล้วครับเก้าสี่จ่ายครึ่งเดียวเอง
เหรอ
ครับผมใช่ครับ
ก็แม่ก็ว่าจะเล่นตัวนั้นแหละไว้สักนิดนึงแล้วก็ จะมีตัวสามตัวของแม่เนี่ย แต่แม่แม่จะดูคือมันมันปีใหม่มันเปลี่ยนไง
ครับผมแม่ครับ
มันเปลี่ยนแล้วก็แต่ว่าไอ้สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ตั้งแต่ไอ้หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็นั่นมา
ครับผมแม่ครับ
แต่ถ้างวดนี้มาเนี่ยแม่จะดูแต่แต่คือเลขเลขมันมาเนี่ยมันจะเป็น เก้าห้าสามเก้าห้าหก
เก้า ห้า สามเก้าห้าหกนะแม่
สาม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ตัวของคุณพหัสนั่นแหละ แต่แม่แม่ชอบศูนย์ศูนย์สี่เก้าอ่ะนะ
อ๋อศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้าสี่นะแม่เนาะ
ค่ะค่ะใช่ข้างบนเนี่ยแม่ก็จะเล่นแค่นั้นแหละ
ศูนย์สี่เก้าครับผม
ค่ะแต่ถ้าถ้าถ้าแม่ดู
เก้า
ดูรอบเนี้ยว่าสามตัวเนี่ย ถ้ามันมาเหมือนกันก็รอบหน้าเราไม่ต้องไปเก่งตัวอื่นรออีก
อืมครับผมแม่ครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่
แล้วแม่งวดนี้แม่เลขแม่ตัวไหนครับผมย้ำหน่อยครับเลขแม่งวดนี้ ที่ว่า
แม่ชอบห้าห้าศูนย์กับห้าแปดกับสามแปดแปดสาม
ห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าแปด
ค่ะ
สามแปดแปดสามครับผมครับ
ค่ะ ห้า ห้าแปดนี่ไม่แม่ไม่ต้องกลับแล้วก็ห้าศูนย์ไม่ต้องกลับเพราะเลขเพราะเลขหลักแม่ก็ที่แต่ไอ้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์คุณสหัสไอ้ที่คุณพลาดน่ะก็ก็สวยอยู่นะ
อ๋อ อ๋อครับผมแม่ครับ
ยังยังเพราะว่าอย่างไอ้ที่หลักของแม่หลักที่ห้าแปดอ่ะ ที่มันมาหนึ่งสี่ตรงๆอ่ะแต่ถ้ามัน ถ้ามันเปลี่ยนแปดมันจะเป็นศูนย์ไงมันก็จะเป็นศูนย์เจ็ด
อ๋อครับผมครับ
ใช่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวนี้ต้องซื้อกลับแต่ทีนี้หวยพระอาจารย์น่ะ ศูนย์หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ของปู่สี่ศูนย์
ถ้า ถ้าค่ะก็ที่แม่ถึงได้ซื้อหกหนึ่งหกเจ็ดที่แม่เขียนลงไปอ่ะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเจ็ดตัวนี้มันเปลี่ยนนะ ถ้าเจ็ดตัวนี้มันเปลี่ยนมันก็จะเป็นหนึ่งมันก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง
ครับผมแม่ครับ
ค่ะแม่ก็เลยเอาหลักเต็มเต็มอ่ะลงไปแต่ทีนี้ว่า คือถ้าคนต่างจังหวัดเราอ่ะถ้าซื้อตัวละสิบบาทเนี่ยซื้อล่างอย่างเดียวอ่ะ
ตัวไหนครับผมล่างครับ
ตัวสิบบาทตัวละยี่สิบที่แม่ ก็มีสามแปดแปดสาม
ห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับล่างอย่างเดียวนะครับคุณแม่
ใช่ใช่แล้วก็สี่หกหกสี่เนี่ย
สี่หกหกสี่
ค่ะสามหกหกสาม
สามหกหกสาม
แล้วก็สามเก้า
สามเก้าครับ
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผมแม่ครับ
อ่าเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ลองดูที่ว่างวดนี้มันจะมาไหม
ล่างอย่างเดียวนะแม่ตัวนี้ชุดนี้
ล่างอย่างเดียวค่ะเนี่ยสองตัวเนี่ย
ส่วนบนนี่แม่ให้มาเก้าห้าสามเก้าห้าหกแล้วก็ศูนย์สี่เก้านะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่นั่นแหละลองลองดูแต่ถ้า ถ้าหากว่างวดนี้หลักหลักมันเดินยังไงเพราะมันเพิ่งเปลี่ยนปีใหม่มาสองงวด
ครับผมแม่ครับ
แต่มันสองงวดของแม่มันก็เข้าไง
ครับผม
แต่ว่ารอดูงวดนี้ว่าเออถ้ามันเดินต่อมันก็จะเดินต่อยาวเลยเพราะเพราะปกติแล้วแม่เห็นหวยเขาดังสามเจ็ดมากใช่ไหม
ดังดังดังสามเจ็ดครับผม
สามเจ็ดอ่ะเลขอ่ะเลขแม่น่ะพูดก็พูดนะแม่ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ครับ
สามกับเจ็ดนี่มันอยู่คู่กันมันจะไม่เคยออกด้วยกันเลยกับสี่แปดเนี่ย
อ๋อครับผมแม่ครับ
ค่ะแต่ว่า มันมีครั้งหนึ่งที่ออกหนึ่งห้านะคุณมหาจำได้ไหม
จำได้ครับผม
มีครั้งเดียวเนี่ยนะที่มันออกที่มันออกกอดคอกันมา
อ๋อครับผมแม่ครับ
นอกนั้นก็ปีปีสองปีไม่เคยออกเลย
ครับผม
ก็เขาถึงบอกว่างวดนี้เขาดังสามเจ็ดเจ็ดสามกันดังมากแม่ก็ยังเฉยๆอยู่เห็นปู่ ปู่สามแปดแล้วใช่ไหม แม่ก็เลยอืมมัน
ใช่ใช่ปู่สามแปดชอบมากเลยสามเจ็ดล่างด้วย
<laughs> ใช่แม่ก็เลยมันไม่เคยกอดคอกันมามีมันมันหนึ่งห้าครั้งเดียวแหละ
อืมครับผมแม่ครับ
อ่ะมันมาด้วยกันอ่ะเพราะว่าเลขมันมันอยู่ มันอยู่ตรงกันไงมันอยู่คู่กันอ่ะ
ครับผมแม่ครับ
อ่ะมันจะไม่มาแต่ก็ไม่แน่เนาะอะไรก็ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่ครับผมแม่ครับ
<laughs> ไอเราว่าแน่ๆมันก็
<laughs>
มันก็ยังเพี้ยนไปได้
แล้วแม่ครับผมวันนี้ถ้าแม่วิ่งวิ่งตัวไหนครับผมวันนี้ชอบชอบชอบวิ่งนะ เพราะว่าเลขอัน
โอ้แม่ไม่
เลขอันเยอะมากเลย
ถ้าวิ่งอะเหรอ
ใช่ใช่ เพราะว่าเลขอันเยอะมากเลยแม่
เลขอัน
เยอะเลยส่งมา
แม่
เราจะซื้อหน่อยก็อัน
แม่ก็ไม่แม่ไม่เคยแม่ไม่เคยวิ่งอ่ะ
อ๋อครับผมครับ
แม่ไม่เคยวิ่งแม่ไม่แม่แม่ดูแต่เลขว่าเลขวิ่งมาแหละแล้วแม่เอามามาว่ามันมันตรงกับที่แม่จับคู่ไว้ไหมอะไรเท่านั้น
อ๋อครับผมแม่ครับ
อย่างเหมือนที่นครปฐมของของคุณมาน่ะไอ้
ศูนย์มา
แม่ก็ถึงมาเล่นห้าศูนย์เอาไว้ไง
อ๋อครับผม
แต่แม่ไม่กลับนะศูนย์ห้า
ครับผมแม่ครับ
ก็คือถ้ามันมาเนี่ยมันก็จะเป็นห้าศูนย์เลยมันจะไม่กลับหรอก
แม่เน้น
ข้างล่างอ่ะ
แม่เน้นห้าศูนย์กับห้าแปดใช่ไหมครับผมล่างครับผมห้าศูนย์กับห้าแปด
ค่ะกับสามแปดแปดสามเนี่ยค่ะ
เราเน้นสี่คู่เออเน้นเน้นตามแปดแปดสามด้วยแล้วก็ลองมีสี่หกสามหกแล้วก็สามเก้าเจ็ดเก้าได้ไหมเนาะกลับด้วย
คู่นี้แหละ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ไอ้สามสามเก้าไม่ต้องกลับเลยถ้ามันมามันมาตรงเลย
อืม อ๋อสามเก้าไม่กลับครับผม
กับเจ็ดเก้าเนี่ยค่ะไม่ต้องกลับ
เจ็ดเก้าไม่กลับกลับแค่สามแปดสี่หกแล้วก็สามหกนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ผมมาวันนี้ ผมชอบ
ถ้าถ้าถูกถ้าถูกเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปหาปู่ แล้วแม่จะไปไปไปเอาสูตรที่แม่ทำให้ดู
ครับได้ครับผมแม่ครับ
ค่ะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นปีสองปีมาเนี่ยก็คือแต่บางครั้งเพียงแต่เหมือนเหมือนแม่จับอย่างเงี้ยแต่แม่บาง แม่เป็นบางทีอ่ะแม่จะมาเล่นเหมือนประมาณว่า ชอบตัวเนี้ยไม่กลับเลยแต่ทั้งทั้งที่เลขอ่ะชุดเนี้ยมันต้องกลับเหมือนสามแปดอย่างเงี้ยพูดแบบง่ายๆ ก็เหมือนเที่ยวก่อนที่ห้าแปดนะคะ
ครับ ครับผมแม่
ที่มันออกค่ะ
แล้วแม่ครับผม
นั่นน่ะแม่เล่นห้าแปดตัวเดียวมันออกแปดห้ารอบนั้นน่ะก็คือมันก็เหมือนรอบนี้มันก็เหมือนลักษณะที่มาสามหกนี่ค่ะ
อ๋อ แล้วแม่ครับผม
แม่ก็ถึงบอก
บนแม่ให้มาเก้าห้าสามเก้าห้าหกแล้วก็ศูนย์สี่เก้านี่ชอบคู่ไหนมากที่สุดครับผมแม่ครับ
ชอบ
มากที่สุดของแม่
ก็ชอบชอบพอๆกันนะนะ
พอๆกันอ๋อครับผม
ค่ะ ชอบพอๆกัน
ถ้าออกมาสามตัวนี้ได้เยอะไหมแม่ ถ้าออก
แม่ซื้อแม่ซื้อหวยแม่ซื้อตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าพันนะ
อ๋อตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าพัน
แต่ถ้าแม่ตัวไหนที่แบบแม่มั่นใจแม่ก็จะซื้อตัวหมื่นกว่าบาท
โอ้ถ้างั้นเป็นล้านเลยนะถ้าถูกมา
ใช่ค่ะใช่ก็จะถูกถ้าถูกสองตัวอย่างถูกหนึ่งสี่แม่ก็ได้ล้านกว่าบาท
ครับผมแม่ครับ
ค่ะแต่ว่าก็จะซื้อหวยไม่กี่ตัวแต่เวลามันออกกลับมาอย่างเงี้ยเอาหงายท้องหงายไส้ <laughs> แต่คือที่เขียนลงให้
<laughs>
ให้เผื่อว่าใครชอบแล้วมาซื้อตัวละสี่สิบห้าตัวละสี่สิบยี่สิบบาทซื้อล่างอย่างเดียวเพราะมันไม่ไปบนมันก็
อ๋อครับผมแม่ครับ
ถ้าที่จะเอาเงินแค่แบบไม่เยอะนะ
ครับผมแม่ครับ
แม่ก็ว่าก็จะพอได้อยู่แต่สำหรับแม่นะแม่ซื้อแบบถ้าไปเจอหวยอั้นอย่างนี้แม่ก็หันเหแล้ว
ใช่ใช่ใช่จ่ายครึ่งไม่คุ้มครับผมไม่คุ้ม
ใช่ใช่ แม่ก็จะดูว่าเออเจ้าไหนที่ไม่อั้นแล้วก็ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับผมแม่ครับ
อ่าแล้วก็แม่แม่ซื้อแม่จ่ายแม่ไม่มีแบบไอ้นี่ไง
ครับผม
แล้วแม่ซื้อหวยแบบ จนเมื่อก่อนนี่เชื่อไหมปีก่อนนี่แม่ถูกจนเจ้ามือไม่รับสี่ห้าเจ้าเลย
โอ้โหถูกจนจะมือไม่รับ
ใช่แม่ถูกทุกงวดเลยจนแม่เนี่ยแม่ไม่ทำอะไรแม่เหมารถตู้ไว้ไว้ไปไหว้พระอย่างเดียว
อ๋อครับผมแม่ครับ
ทั้งปีเลยค่ะ
ครับผมแม่ครับ
ค่ะที่สูตรเนี่ยที่แม่ทำนี่แหละแม่ก็ไปไหว้หลวงพ่อทันใจจังหวัดตากไปไหว้เชียงใหม่ไปสุโขทัยไปไปแบบคือ คือเราชอบไปไหว้พระแต่จริงๆก็ไม่ได้ว่าไปขอหรือไปลูบ
ครับผมใช่ครับ
ไปอะไรหรอกนะแต่ไป
เดินสายทำบุญได้ไหมเนาะเดินสายทำบุญครับผม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่เราไปเราก็
ครับผม
ไปถวายพระทำบุญ เราชอบเราก็ไปอย่างนั้นค่ะ
ครับผมเนี่ย
ถูกทั้งปีจนแม่โดนโกงไปเจ้าหนึ่งแม่ถูกสองล้านกว่าบาทไม่จ่ายเลย
โอ้โห โดนโกงสองล้านเลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกเขาไม่มีจ่ายก็แม่ถูกกับเขามา แม่ถูกกับเขาติดต่อกันสามงวด
ครับผมแม่ครับ
อ่าแล้วแม่เป็นเอ่อช่วงเนี้ยแม่ก็เลยเนี่ยเอ่อมันเพิ่งจะเอ่อปีใหม่อย่างเหมือนอย่างว่าหลักหลักเลขอ่ะเหมือนเปลี่ยนเหมือนเอ่อ
ใช่ใช่ครับผมเพิ่งเปลี่ยนปีใหม่มาสองวันเองนะแม่เนาะ
เหมือนเหมือนพ่อยาวพูดอ่ะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
นะงวดนั้นที่พ่อยาวบอกเอ่อเล่นตัวนี้ตัวเดียวน่ะที่แม่ก็โอ้ตรงกับของเราเราก็มาใส่ตัวเดียวเลยซื้อหมื่นกว่าบาท
ครับผม
อ่ะแม่ก็คือแบบ
อืม
ก็ดูดูดู ดูเราก็ทำหลักของเราไปด้วยเดี๋ยวนี้เล่นยากบางครั้งเขาล็อกอ่ะ
ใช่ใช่ครับผมแม่ครับบางครั้งเขาก็ล็อกครับผม
อ่าไม่พูดก็พูดตรงๆอ่ะเนาะ
ครับผมใช่
หวยหวยเขามันมันเป็นหวยล็อก
มันล็อกได้แม่มันล็อกได้ปีปีที่แล้วแม่แม่หนึ่งศูนย์หกออกสองครั้งเลยน่ะ
ใช
เห็นไหม
่
ครับผมใช่ครับผม
ใครบอกหวยไม่ล็อกไม่ใช่หรอกสมัยก่อนเนี่ยหวยอั้นนะไม่ออกเลย
ใช่ ใช่ใช่เพราะ
ทุกวันนี้ออกหวยอั้นนะคุณพหัส
เพราะว่าจ่ายน้อยไงแม่ <laughs> ได้จ่ายน้อยแล้วก็อย่างคนไม่ค่อยซื้อด้วยของอันน่ะ นะครับจ่ายครึ่งเดียวเอง
ก็งวดเมื่อกี้ไอ้งวดที่ห้าหนึ่งเก้าน่ะ เจ้ามือที่เขารับแม่น่ะ เขาโดนไปสี่สิบล้านจนเขาเขาเลิกรับไปเลยนะเจ้านั้นก็
อ๋อครับผมแม่ครับ
เดี๋ยวนี้ศรีราชาเนี่ยมีรับแม่อยู่เจ้าหนึ่งงวดงวดที่แม่ถูกอ่า ห้าหนึ่งเก้าน่ะเมื่อก่อนนี่เขาก็ให้แม่ซื้อตัวละหมื่นกว่าบาทตัวสองหมื่นทุกวันนี้เขาให้แค่ห้าพัน
ครับผม ครับผมแม่ครับ
นะปีก่อนแม่ก็ถูกกับเขาทั้งปีจน จนเหลืออยู่เจ้าเดียวเนี่ยที่ซื้อที่แม่ซื้อได้
ครับผมแม่ ครับผม
มันมันมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยมั้งช่วงดวงที่ว่า
ใช่ใช่ใช่อยู่กับดวงด้วยเราด้วยครับผมแม่ครับ
บางคนเขาไม่เชื่อแต่เราเชื่อในในเรื่องเรื่องเนาะเรื่องทำบุญเรื่อง
ครับผมใช่ใช่เรื่องทำบุญครับผมทำบุญก็
ค่ะ
เกื้อหนุนเราส่งเสริมเราครับผมถ้าทำบุญบ่อยๆครับผมครับผม
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ถึงได้น่ะเนี่ยไปหาไปหาพระอาจารย์วันนั้นเอ้ยตั้ง จี พี เอส ไปไปเปิดดวงลองดูซิเผื่อเราดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผมแม่ครับ
แต่ถ้าถูกงวดนี้แหละแม่จะไปแล้วก็จะไป
ค่ะ
จะตั้งใจไปตรงนั้นแหละแล้วก็จะเดี๋ยวไปคุยกันถ้าเกิดว่านั่นเนี่ยจะโทรหากัน
ครับผมแม่ขอบคุณแม่ครับผมแม่ครับ
ลองดูที่รอบเนี้ย
ครับผม
ก็ให้เฮงๆรวยๆกันนะ
ครับผมแม่ขอบคุณมากครับผมแม่ครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับแม่ชลบุรีครับผมหรือว่าเจเล็กครับผมเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาครับผมบนครับ เก้าห้าสาม เก้าห้าหก ศูนย์สี่เก้าครับ ส่วนล่างครับผมเนาะห้าศูนย์ ห้าแปด แปดสามสามแปด สี่หกหกสี่ สามหกหกสาม สามเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าครับผมเนาะ ตัวกลับผมเขียนในพร้อมครับผมแต่ว่าตัวที่ไม่กลับก็คือไม่กลับครับผมเนาะนี่ครับ ก็ให้แฟนคลับทั้งช่องครับผมนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม นี่ครับผมเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นว่าครับผมแถวชลบุรีครับผม ไม่มีเจ้ามือคนไหนกล้ารับแม่ครับผมเนาะเมื่อก่อนครับผมรับแม่ครับผมเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่เจ้าเดียวที่รับเลขแม่แต่ว่าไม่ให้ซื้อเยอะครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม ตามนี้เด้อ กระสุดทางนี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม